สวัสดีนะครับ FC พบกับช่องช่างตั้มกกอกนะครับ วันนี้มันคืออะไรพี่น้องเอ้ยนี่นะครับพี่น้อง FC มันคืออะไรนะครับ
มันคืออะไร
พี่น้อง FC มันคือ
มันคือแดงค่ะ
แดงเทเป็นตะยานเดี๋ยวพี่น้องมันกินได้หรือเปล่านะครับ พี่น้องนี่ มันคือตัวอะไรนะครับ FC พี่น้อง <coughs> มันคือตัวอะไรนี่ มันคืออะไร
มันคือปูอลาสก้า
โอ้มันคือปูอลาสก้า
อลาสก้า
นะครับพี่น้อง FC
ได้ครบรอบวันจะได้กิน เก็บมาแล้วในตู้1 ปี
เก็บมาแล้ว1 ปีในตู้1 ปี
<laughs> นี่นะ คือมีผู้ใหญ่ใจดีท่านส่งมาให้แล้วเราก็ กินไปแล้ว1 ตัว
ลุงก็ได้1 ตัวเนาะ
เฮ้ยลุงก็ได้เท่ากันกับเราได้2 ตัว
ได้เท่ากันนะครับ
ได้เยอะกว่าเราได้ไหม
ลุงก็ได้เท่ากันนะพี่น้องเนาะท่านผู้ใหญ่ใจดีก็ซื้อให้ ลุงและก็ให้ผมด้วยนะครับพี่น้องเนาะ
สั่งตรงมาจาก
จาก
ภูเก็ต
ภูเก็ตนะครับพี่น้องเป็นบริษัทสีไทยบอก บริษัทสีไทยนะครับพี่น้องเนาะ นี่นะครับ
นี่เราก็ต้องเอาออกมา ให้มันหายแข็งก่อนเพราะเราใส่ไว้ในช่องฟิต
ครับผม
นี่เราใส่ไว้ในช่องฟิตเนาะเดี๋ยวจะ
ครับผม
ลองให้ป้าซอทำอะไรให้กินอ่ะ
ไม่รู้จะทำอะไรกินเนาะพี่น้อง FC
คือจะต้อง มันมีตัวเดียวเนาะเราต้องทำให้แบบมันมีน้ำคลุกข้าวอย่างนี้
มีตัวเดียว น่าจะอะไรผัด
ผัดผงกะหรี่
นั่นเลยดี
เนาะ
มันก็จะได้กินเยอะด้วย
ผัดผงกะหรี่ใส่ อะไรนะ ตั้งอูอ่ะ เยอะ
มันก็ตัวน่าจะแพงอยู่นะนี่เนาะ
ๆแพงมั้ง
ผมก็ เคยกินเราเคยกินเราบอกครั้งหนึ่งเราบอก
เคยกินแล้ว
เคยกินครั้งหนึ่ง
เรากิน 2 รอบแล้วนะ
รอบนี้เป็นรอบที่2เลยนี่
ไม่ใช่ รอบแรกมีมา ส่งมารอบนั้นฉลอง50,000 ซับ
50,000 ซับนะครับพี่น้อง
แล้วก็มารอบสองอันนี้คือรอบสอง รอบสองก็กินไปตัวหนึ่งแล้วเหลือตัวนี้
เดี๋ยวตัวนี้เนาะ นี่นะครับ FC ผมก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเท่าไหร่นะครับ FC พี่น้อง ใครทราบก็บอกด้วยนะครับพี่น้องเพราะ ผมไม่รู้จักราคา
น่าจะไม่มีแถวประเทศไทย
ไม่มีใช่ไหม ไม่มีนะครับแถวประเทศไทยน่าจะนำเข้าเนาะนี่เนาะมาจากญี่ปุ่นหรือเปล่า
ใช่
มาจากประเทศอะไร
มันเป็นปู
FC รู้ก็คอมเมนต์ด้วยนะครับพี่น้องเนาะ
แต่บ้านเราไม่น่าจะมี
ไม่น่าจะมีเนาะ ก็ ส่งตรงมาจากภูเก็ตเลยนะครับพี่น้องเนาะรถห้องเย็นนะครับพี่น้องรถห้องเย็นนะครับ ส่งมานะครับพี่น้อง FC นี่นะครับตอนนี้ นะครับเราก็กำลังคิดเมนูที่จะทำกินอยู่นะครับพี่น้องเนาะ
ทำอะไรกินอ่ะ
จะได้กินได้หลายคนนะพี่น้อง โอ้นะพี่น้อง แช่ไว้ก็เป็นปีแล้วเนาะ
ไม่เห็นยากเลยเอาไปตามคน
เออตามปน
เออ
ไม่จะได้กินได้หลายคน
นี่นะครับพี่น้องนะครับ FC
น่าจะเป็นตัวเมีย
เราจะทำอะไรกันกินนะครับพี่น้อง อะไร
จะเป็นตัวเมีย
เลอ นี่นะครับพี่น้อง FC
คือเป็นปูที่ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นๆอ่ะเนาะมันคงจะจับไม่ได้นะ
สีสวย สีสวยมากเนาะ
อันนี้คือ หนามของเขาน่ะ เนี่ย อันที่จริงแล้วมันคมมากนะ
คมมากเนาะ คมมากนะพี่น้องเนาะ
แต่ว่า
เอาไว้ป้องกันตัวเนี่ยพี่น้องนี่ ก็จะเป็นหนามแบบนี้นะพี่น้องนี่ แหลมมากนะครับพี่น้อง โอ้ตัวแดงสวยนะพี่น้องเนาะ เห็นในห้วยบ้านเฮาตัวย่านเล่นไปแล้วพี่น้องเอ้ยแบบนี้
โอ้ได้หนังยาง
นี่นะครับ FC หนังยางที่เขารัดมา
ไว้ดีดไข่
โอ้
ไว้ดีดยางเหนียวเลยนี่
นี่นะครับพี่น้อง ก็เจ้าคุณก็ถามมาวันไหนจะได้กินสักทีเจ้าคุณบอกว่า
เก็บไว้เป็นปีแล้ว
เก็บไว้เป็นปีละเจ้าคุณบอกวันไหนจะได้กินสักที เมื่อไหร่วันไหนจะได้รับประทานนะครับพี่น้องเนาะวันนี้แหละพี่น้องนะครับ FC ได้เวลาแล้วนะครับพี่น้องเนาะ อยู่ในตู้ก็เป็นเวลา1 ปีแล้วพี่น้อง เป็นเวลา1 ปีนะครับพี่น้องมันจะเป็นยังไงนะครับพี่น้อง อัดฟิตไว้นะครับพี่น้องอัดฟิตไว้ วันนี้ก็ถึงเวลาแล้วนะครับที่เจ้าคุณนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ จะได้กินวันไหนนะครับพี่น้องเนาะ ก็น่าจะอร่อยพี่น้องเนาะไม่รู้ตัวเท่าไหร่นะ ไม่รู้ตัวเท่าไหร่ผมก็ไม่รู้นะครับพี่น้อง FC พระโชเจ้าคุณบอกว่าอะไรนะ
เมื่อไหร่จะได้รับประทานเนี่ย
โอ้เมื่อไหร่จะได้รับประทาน
ตั้งนานแล้วเขาบอก
ตั้งนานแล้วเป็นปีแล้วเนาะ
เก็บไว้โชว์อยู่นั่นแหละ
เก็บไว้โชว์อยู่นั่นแหละเจ้าคุณบอก
เมื่อวัน
ฮะ
2-3 วันแล้วยังพูดอยู่เลย จะได้กินไหมเนี่ย
จะได้กินไหมเนี่ย
บอกว่าก็เขาเอาไว้โชว์ไม่ได้เอาไว้กิน
นะครับพี่น้องวันนี้นะครับ เป็นฤกษ์งามยามดีแล้วนะครับพี่น้อง FC
จะเอาช้อนชุบที่ว่ามันจะมีเนื้อไหมน่ะ
ฮะ
ต้องเอาค้อนทุบก่อนแล้วค่อยผัด ไม่งั้นกินไม่ได้นะ
เหรอ
ทุบใครทุบมันนะ
นะครับพี่น้อง ได้เวลาแล้ว
ถ้าทางจะกินยาก
ไม่รู้จะทำแบบไหนกินนะพี่น้อง FC รู้ก็บอกด้วยนะครับพี่น้อง
นึ่งอย่างเดียวละมั้งอันนี้
คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะคะ
คอมเมนต์ใต้คลิปด้วยนะครับ
ถ้านึ่งน่ะ เนื้อไม่พอกันกิน
ไม่พอกันกินหรอก มันต้องทานกับข้าวป้าซอ
ทานกับข้าว
ถ้าจะทำแบบนั้น โอ้ย มันไม่อิ่มหรอก
ผงกะหรี่นั่นแหละ
น่าจะผัดผงกะหรี่เนาะ นี่นะครับ
นี่กระทะหนึ่งเลยอ่ะ เอาไปเลยอ่ะ
เออ ถ้าปูตัวเล็กๆ ก็ยังทำได้เลยป้าซอ
ใส่ไข่ด้วย ใส่อะไรด้วย ผักก็ได้อยู่ดอกกระทะหนึ่ง
ก็ได้อยู่ ได้กินสองคาบอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย
<laughs> ไม่รู้อะไร คาบเดียวก็ลูกเจ้าก็กินหมดแล้ว
เราก็ยอมกินนี่แหละ ขนาดปูเนื้อตัวเล็กๆ ตัวเท่าฝ่า ตัวเล็กๆ ก็ยังได้กินตั้งเยอะแยะ แล้วก็ใส่ไข่ใส่อะไรลงไปแหละ ตอกลงไป ใส่ผักเยอะๆ หน่อยนะครับ พี่น้องเนาะ
กินไข่เอา
กินไข่เอาเนาะ ใครรู้เนาะ วิธีทำกินก็บอกด้วยนะครับ ผมก็ไม่รู้เนาะว่าทำยังไงเนาะ ป้าซอบอก
เขาก็นึ่งกินแต่เนื้อ
ป้าซอบอกว่าตำป่น <laughs> เออ ตำป่นนะครับ พี่น้อง คิดเมนูไม่ออกพี่น้องเอ้ย คิดเมนูไม่ออกก็อยู่นี่เป็นปีแล้ว เจ้าคุณบอกว่าเมื่อไหร่จะทำกินสักทีนะครับ ได้เวลาแล้วพี่น้องเอ้ย
เปิดแล้วเปิดอีก บอกไม่ต้องเปิดหรอก แม่เขายังไม่ให้ทำ
แม่ก็ยังไม่ให้ทำเนาะ กับข้าวเราก็มีเยอะแยะอยู่ เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ วันนี้นะครับ ได้ฤกษ์งามยามดีแล้วพี่น้องนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ได้เวลาแล้วนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกินนะพี่น้องเนาะ ไม่รู้ว่าจะทำอะไรกิน ก็ส่งท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ ขอบพระคุณมากเนาะ นำสิ่งดีๆ ให้เรา
หมดตั้งแต่นานแล้ว
นำสิ่งดีๆ ให้เรากินตลอดนะครับ พี่น้องเนาะ นะครับ FC ป้าซอว่าตำป่นกิน เพิ่นว่าบ่ อุกระปูบ่ โอ้ อุกระปู พอเห็นกระดองแล้วก็ย้านนะป้าซอเอ้ย หนาม พุ้นนะ พุ้นนะ เออ บ่ป่นกระดองมันนี่ป้าซอเอ้ย นี่ ใส่ข้าวคั่วหลายๆ ดูทู
ดูลักษณะแล้วมันน่ากลัว เหมือนกินไม่ได้เนาะ สีสัน
น่ากลัว สีแดงแป๊ดเลย มันสัตว์มีพิษเนาะ มันสัตว์มีพิษเลยนะครับ FC
เหมือนกับรังทุเรียนเลยเนาะ
เหมือนแบบ
เหมือนหนามทุเรียนบ่ป้าซอ ดูคล้ายเหมือนหนามทุเรียนนะพี่น้องนี่
ลักษณะของสีแบบจี๊ดจ๊าดแบบนี้นะ มันเหมือนมีพิษเนาะ
เออ
เหมือนเห็ดเหมือนกัน ถ้าเห็ดที่แบบมันมีสีแบบสดใสอ่ะ แต่ไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นอะไรที่แบบ หายากแล้วก็อร่อย มากินมาม่า
กินมาม่า
ข้ามีกินมาม่าก่อน
ครับผม มันร้อนด้วยนะ อากาศเนาะ
ร้อน
ร้อนด้วยนะครับ
4 โมงก็ยังร้อนอยู่
นี่นะครับ ผมก็ขออนุญาตลงคลิปนะครับ ขอบพระคุณมากนะครับ